ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องสจ.แคราย Channel นะฮะวันนี้มากันอีกแล้วนะครับ EP ที่2มาทำอะไรกันจำสภาพหน้าร้านได้ไหมตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Fiat Hyper Carbon นะครับอยู่ที่ลาดพร้าววังหิน 85 โอเควันนั้นเรามาใส่ชุดหน้าไปวันนี้มาใส่ชุดท้ายนะฮะจัดหนักกันอีกแล้วนะครับชุดท้ายเกือบหมื่นปะน่าจะเกือบหมื่นได้ไหม
ได้อยู่พี่
เกือบหมื่นแล้วก็โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าความหล่อเหลาเป็นไงนี่ รถเราจอดไปไงแอบจอดไปแล้ว เข้าพวกวันนี้อยู่กับแก๊งฟอร์ซ่าเว้ยนี่ชุดท้ายแบบนี้เลยที่เราจะมาทำกันชุดนี้เลยนะ มีชิ้นบนชิ้นกลาง ชิ้นล่างใช่ปะ
มีบนกับล่างครับ
บนกับล่างโอเคชุดนี้ก็ประมาณเกือบหมื่น ถ้าใส่ทั้งคันไม่ไหวนะงบมามีแค่นี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันนี้แต่งอะไรมั่งสวยไหมเขาบอกว่าคนที่ขับสีเหลือง
อันนี้ใช่รถสจหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่จริงๆก็อยากจะขับกลับแล้วแหละ <laughs> เขาบอกว่าสีเหลืองกับสีบอสเป็นสีบอส สีบอส <laughs> ใช่ปะวะ แต่ว่าสีเหลืองหล่อทุกคันนะตั้งแต่ผมขับ X-Max ก็สีเหลืองนะฮะก็มีครบนะฮะชุดแต่งก็เป็นคาร์บอนทั้งคันเลยคาร์บอนลิ้นนะเห็นไหม โอเคเดี๋ยวให้พี่เจ้าของรถเข้ามาแนะนำดีกว่านะพี่เจ้าของร้านเลย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับเจอกับพี่แม็กอีกแล้วนะฮะวันนี้เดี๋ยวให้พี่แม็กแนะนำหน่อยคันนี้ได้ข่าวเพิ่งปั้นเสร็จมาเลย
ใช่คันนี้รถสุดโลเลย
รถ 0 โลโอ้โหเพิ่งซื้อมาเลยเหรอครับพี่
เพิ่งซื้อมาป้ายแดง ใช่ครับ
ยังไม่ได้ขับไปไหนเลย
ลองเบรกอยู่คันนี้
<laughs> แนะนำให้ผมดูหน่อยว่ารถคันนี้แต่งอะไรไปบ้างพี่
คันนี้หลักๆก็จะเป็น แต่สภาพจัดทรงคาคาร์บอนระบบเบรก
คาร์บอนก็เป็นงานที่ร้านอยู่แล้วอันนี้ปกตินี่มันไม่มีมากับรถใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือเป็นงานที่ร้านสร้างขึ้นมาเลยโอ้อย่างนี้นี่แพงไหมเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
ใช่ครับ อันนี้1,800ครับ
1,800 บาทถ้าชุดหน้าอย่างนี้นี่หมื่นกว่าได้ไหมเนี่ย
ชุด หน้าอย่างนี้ตรงนี้อยู่ถ้าสับเดิมอยู่8,650 8,650 คิวไม่รวมชุดน็อต
50 บาท แล้วก็มีแต่งชุดเบรกนี่ใส่ปั๊มอะไรครับเนี่ย
นี่เป็นอิตาลีครับ
อิตาลี
ใช่ครับ
ฝา19
สาย16
สาย16ก็เป็นฝาแอน
ใช่
โอ้หล่อมาก
ปกติ
เบาะทรงซิ่งนี่อันนี้เป็นสับหรือว่าขายขาดอะไรพี่
อันนี้จะเป็นโครงแท้
โครงแท้
ใช่ครับโครงแท้ขายสับ
โอ้ ขายสับโอ้โหเก็บของได้เยอะนะฮะเนี่ย
ใช่ ใช่
<laughs> ขายสับอยู่เท่าไหร่พี่ถ้าทรงเนี้ยทรงซิ่งซิ่งอย่างเงี้ย
3,500ครับมีสองทรงก็3,500เท่ากัน
อันนี้เขาเรียกว่าตอนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นสองตอนขึ้นมาไฮไลท์เลยนี่ตัวนี้นี่เขาหาไม่มีผลิตแล้วไม่ใช่พี่ตัวนี้โช้คอะ ตอนนี้ไม่มีแล้วโอ้โห
ใช่ครับอันนี้ผมใส่มาจากคันเก่าแล้วไง
อ๋อ
ใช่ครับ
สวยมากเลยนะโช้ค Öhlins มันเป็นตรงรุ่นของ300 Gen 1ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับพอ300 Forza 300ตัวแรก
หล่อมาก
นี่ผมใส่อยู่มีอยู่2คู่ที่ร้านที่ใส่ที่รถ
แล้วก็มี ซ้ำล่าง
ล่างก็เป็นด้วง
ใส่
สีนี้คนหาเยอะ
สีมัน
ใช่
คือสี
สีทองเหรอพี่ใช่ครับแต่ตัวนี้คนหามันจะหาคู่ยาก
หายากด้วยใช่ไหมตัวนี้แล้วก็ ท่อยอดฮิตนะตอนนี้เลยนะฮะ บอกเลยว่าอยากสุดต้องใส่นะวัยรุ่นนี่ SC สีม่วง limited
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ จุดกำเนิดนี่มาจากร้านเฟียสเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างหน้านี่เป็น อะไรเอ่ย
สีพอตซิ่งครับ
นี่ ชุดหน้าก็เป็นทีพอตซิ่งใส่จานอันนี้จานโตใช่ไหมพี่
ใช่ อันนี้จะเป็นจานของนักกิมพระราม3ใช่ครับเป็นจาน R3 ทำได้
สายเบรกก็เป็นเออแท้ทั้งระบบนะครับ แล้วก็ใส่บุญทองใส่อะไรนี่รถไถก็พี่จอดเต็มไปหมดเลยนะ
รถเด็กที่ร้านหมดเลยครับ
โอ้อันนี้เป็นรถที่ร้านหมดเลยเหรอครับพี่
รถที่ร้านหมด ใช่ครับ
ก็คือที่ร้านรับทำสีด้วย
ทำสีทำคาร์บอนมีเบาะมีโช้คท่อ
อันนี้เขียวอะไรพี่
นี่มันแย้มาจากไอสกายไลน์
สกายไลน์ R34
ครับผม
โหแล้วใส่กับล้อสีน้ำตาลแล้วล้อนี่รับทำด้วยไหมพี่
ไม่ครับล้อไม่รับทำ
โอ้
ล้อผมก็ซื้อของมาใส่
ล้อซื้อที่อื่นมาแต่ชุดสีรับทำนะค่าทำนี่เริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่จะทำสี
5,500ครับ
5,500 บาท
5,500 7,500แล้วแต่จำนวนชิ้น
แล้วแต่ชิ้นแล้วแต่สีว่าเราเอฟเฟกต์อะไรต่างหากเนาะเริ่มต้นที่
ใช่ ใช่ครับ
5,500 บาทนะครับใครทำสีพร้อมถอดประกอบนะพี่
ใช่ครับที่นี่ฟรีค่าแรงหมดแล้วผมคิดให้
ก็คือ 5,500 สับเดิมพร้อมติดตั้งนี่ผมชอบสีเนี้ย คันนี้เขาเรียกสีอะไรพี่
มันจะเป็นจริงๆแล้วมันก็ทำแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเป็นเขียวรสซี่ครับ แล้วสีนี้มันก็รถซิ่งอยู่แล้วสีรถซิ่ง
เมื่อก่อนเขาจะทำแค่ล้อนะไม่ค่อยขึ้นมาชุดสีนะอันนี้ถ้าสับสีเหลืองเลยได้ไหม
ใช่ครับ เจ้าของมันร้องไห้
สวยมากโอเคครับพี่แม็กเดี๋ยววันนี้เราก็มาจัดชุดท้ายกันเนาะเดี๋ยวจะเอารถเข้าไปทำข้างใน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนทำเสร็จแล้วเนี่ย
สุดท้ายเอามานี่เรารอแบบนี้เลย
นี่หล่อจัดหล่อจัด จะได้แบบตูดหล่อๆกับเขาบ้างนะ
No, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young. Andy Miller knockers, money in my pocket. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket. Yeah, I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Britney, but no, she don't shade the knock. No, Russell Wilson way I get low and stay in the pocket. I get paid and do my dance like a touchdown. Yeah.
ตอนนี้เราก็ใส่ชุดท้ายคาร์บอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปดูว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูกัน นี่นะฮะรถไม่ใช่รถพี่แม็กซ์นะฮะเป็นรถของ คนนี้นะฮะใครครับเนี่ย เจ้าของรถชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแพทค่ะ
ชื่อแพทเอาคุณแพทเป็นเจ้าของรถของ350คันนี้นะขอถามนิดนึงว่าทำไมถึงซื้อ Forza 350ครับผม
รถมันสวยทรงมันสวยเหมาะกับคนสวยๆเหมาะกับคนสวยๆค่ะ
<laughs> รถสวยบอกคนถึงสวยนะครับก็คือแต่งไปแน่นมากนะฮะคันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าท้ายคาร์บอนเป็นยังไงเนาะก็ขอบคุณคุณแพทมากเลยครับวันนี้เอาเจ้า350ให้เราได้รีวิวกันเนาะ ไปดีกว่าครับพี่เขาเขินพี่เขาเขิน ก็วันนี้ใส่ไปตัวท้ายคาร์บอนตัวนี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับชุดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 ได้ไหมครับพี่ตัวนี้
ฝาบนเนี่ยสั่งอยู่1,800ไอ้สองชิ้นนี้สั่งอยู่6,500
6,500 กับ 1,800 ก็อยู่ที่ประมาณ 8,300 8,300 บาทเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันคือตอนนี้มีท่อตัวใหม่ออกมานะครับเป็นท่อเดิมผ่าหมกผ่าเงียบคือเสียงไม่ดังมากอ่ะเหมาะสำหรับใช้ในเมืองแล้วก็ผมว่าถ้าเข้าด่านไงก็ไม่โดน
ใช่ครับ 8,300
นี่ก็เป็นคาร์บอนของร้านเฟียส ดูภายนอกอาจจะดูเหมือนท่อเดิมๆนะครับเสียงก็ไม่ดังมากเห็นไหมเสียงมันจะ อารมณ์เหมือนท่อเดิมผ่าหมกอ่ะ แต่ถามว่าวิ่งดีกว่าเดิมไหมมันวิ่งดีกว่าเดิมแน่นอนเลย โอเค ต่อไปที่เด็ดเลยคือตอนนี้นะท่อตัวนี้ถ้าไม่ใส่เนี่ยถือว่าไม่สุดนะอยากสุดต้องใส่นะท่อ SC นะฮะ SC ไทเทเนียมโมโตอันนี้เขาเรียกว่าสี dark สี dark จะเป็นออกเทาด้านๆแล้วถ้าขยับขึ้นมาหน่อยเป็นอีกไซส์หนึ่งจะเป็นสีม่วงอันนี้ก็จะเป็นสีม่วง เขาเรียกว่าม่วง limited นะม่วงเงานะฮะตัวนี้เดี๋ยวให้ฟังเสียงกัน แน่นจัด นะครับส่วนท่อนี่ก็สั่งที่ผมได้เลยนะครับทักที่เพจสจ.แครายหรือเพจ SJ Shop ได้นะครับก็ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ย 24,000 ถ้าเป็นตัวนี้ 23,000 ราคาช่างมีหลังไมค์ทักมาคุยกันได้นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่แม็กซ์มากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นะ ที่ให้เรามาได้ถ่ายนะรถสวยๆคันนี้นะนี่ก็คือ
ยินดีครับยินดีครับ
เพิ่งปั้นเสร็จเมื่อวันสองวันนี้เลยนะนี่เราก็มาถ่ายเป็นเจ้าแรกเลยนะก็
ใช่ครับ
Exclusive มากเลย <laughs> ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสจ.แครายของเราด้วยนะครับปีนี้ตั้งใจทำ YouTube มากเลยนะครับก็ถึงกับจ้างมีทีมงานตัดต่อแล้วผมไม่ได้ตัดเองนะตอนนี้
ล้านซับล้านซับ
อ๋อขอสัก100,000 sub ก็ยังดีนะปีนี้ <laughs> โอเคไปแล้วครับผมแล้วเจอกันใหม่วีต่อไปครับ บ๊ายบาย